สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา CaptainCards อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นงานแข่งขันยิม battle นะครับผมประจำวันเสาร์ที่ 19 นะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ S อ่ะ วันนี้ คู่ชิงของเรานั้นเป็นหน้าใหม่ทั้งคู่เลยครับผมอาจจะไม่ใหม่สำหรับในวงการโปเกมอนนะครับผมคนรู้จักเยอะคนดังเลย แต่ว่าสำหรับร้านเรานี่ก็คือครั้งแรกเลยครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมคือพี่กิฟต์นะครับผมพี่ผู้หญิงคนนี้สวยมากครับผมเป็นเจ้าของร้านดิ้งดาวนะครับผมร้านเครื่องดื่มน้ำปั่นนะครับผมประจำ The Hub Zeer rangsit นะครับผมหรือก็คือเป็นร้านน้ำประจำของทางร้านกัปตันเรานี่เองนะครับผมอร่อยที่สุดในห้างเลยครับเพราะว่าน่าจะมีอยู่แค่ร้านเดียวนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมอร่อยจริงนะใครที่มาเล่นก็อย่าลืมไปแวะไปใช้บริการได้นะครับผมอ่ะครับผมพี่กิฟนี่มากับ deck แปลกๆครับผม จะพูดว่า deck แปลกๆไหมก็คือต้องบอกว่าไม่เคยมี deck นี้ขึ้นมาในรอบชิงให้พวกเราเห็น มาก่อนนะครับผมก็คืออาซิอุสเหนียวฮะครับผม เจ้าแมวพืชน่ารักของเราครับนะเห็นละมีเจ้าแมวอย่างนั้นละครับผมส่วนฝั่งขวานี่เป็นคนดังเลยครับผมก็คือคุณตี้นะครับผม ดีกีตัวแทนประเทศนะครับไปแข่งงาน World ประจำคนไทยของเราเลยนะครับผมตัวแทนประเทศไทยของเรา มากับ deck Lost ครับผมกิราติน่า deck ที่ ถูกคาดเดาอย่าเรียกว่าคาดเดาเลยครับผมเป็นหนึ่งใน top deck เก่ง ก็คือ deck meta game ของ โปเกมอนตอนนี้เลยนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วง set up ครับผมก็คือตอนนี้คือพี่กิฟก็คือมือแรกไม่มีนะครับผม ก็เลยต้องโชว์มือไปเปลี่ยนมือใหม่จั่วใหม่แล้วก็ให้คุณตี้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบตอนนี้ก็คือ set up กันเรียบร้อย ตี้ก็จะได้ extra turn ไปครับผมอ่ะ ผมเห็นป้ายผู้เล่นเริ่มหลังอยู่ฝั่งคุณพี่กิฟนะครับผมก็ คนเริ่มก่อนก็จะเป็นฝั่ง กิราสติน่านะครับผมคือคุณตี้นั่นเองนะครับผมอ่ะ พร้อมเตรียมเริ่มการแข่งขันน่าจะรอจับเวลาอะไรกันอยู่นะครับผม เริ่มการแข่งขันครับผมเปิดมาเป็นเรเดียนเกโกกะกับเจ้าเหนียนะครับผมเจ้าแมวน้อยของเรา โอเคครับผมไปแล้วมาถึงก็การที่ซ่อนอยู่ ทิ้งพลังงานจุด2แล้วก็ได้ VP มาก็จัดไปเลยครับ ช็อตนี้ก็คือช่วงนี้คือร้อนอาจจะต้องคำนวณครับผมว่าตอนนี้ใน deck เราเหลือจี้กี่ใบมีจี้จิตไพ่หรือเปล่าแล้วนี่ก็คือ เนี่ยสำคัญที่สุดครับก็คือเรื่อง energy เพราะว่าจะได้รู้ครับว่าเราควรลอส energy ไหมเพราะถ้าหากเรามีจี้อยู่น้อยจี้ไปกองอยู่ที่ไพ่ การเปิดเจ้าคิววาด้วยคัดสรรบุพามาแล้วเจอ energy อาจจะต้อง keep จี้เป็นอันดับแรกครับเป็น priority แรกนะ เราเลือกออกมาเป็นเจ้าคิววา2ตัว เป็น ต้องเรียกว่าเป็นมือที่ดีครับตอนนี้เมื่อกี้ผมที่จริงมันก็มีมือนะแต่ว่า ผมมองไม่ทันจริงๆเพราะว่าตอนนี้ ผมพากย์อยู่คนเดียวครับสมาธิส่วนใหญ่ก็อาจจะมาอยู่ที่การพูดเป็นหลักครับผม ตัดไปเปิดมาเป็นคิวอาร์2ตัวแล้วมีอะไรบ้างมีโอ้มีมิลากาศ2ใบเลยครับผมเจ็ตเนจี้ครับผมเสียบแล้วจะกระโดดขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้เลย เปิดมาดีมากครับผมพัดสันบุผาเปิดมาแล้วมี Energy ด้วย เป็นจีจิตลอดได้ที่น้ำเก็บไว้ก่อนนะถอดครับผมเอาคิวไว้อีกตัวหนึ่งขึ้นไปครับ เพื่อใช้คัดสันบุผาอีกรอบนึงถือว่าเป็น combo ที่ เทพมากสำหรับ deck ลอสในช่วง turn แรกครับผมลอสเป็นกิราติน่าวีสตาร์ครับ ช็อตนี้จะเล่นอะไรต่อได้ไหมก็คงต้องผ่านไปครับผม เข้า turn พี่กิฟต์ครับผมจั่วขึ้นมามือมีอะไรบ้างปึ๊บ ลงเป็นนิปะไปที่ bench ครับผมจากนั้น คิดแล้วครับผมแปลว่ามืออาจจะไม่มีพวกลูกบอลหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า double turbo กับพลังงานเยอะมากเลยครับ เหลือเพียงก็ติดพลังงานพืชให้กับเจ้าเหนียว แล้วก็ผ่านเลยครับแปลว่ามือ brick ครับผมอันนี้ก็คือ แย่แล้วครับผม ทำอะไรไม่ได้มากเอาจริงๆนะครับผมถ้าทางฝั่ง deck ของพี่กิฟเนี่ยฮะนะครับผม ขึ้นมาได้ปกติไม่ brick นะก็คือเล่นกันแบบด้วยสภาพมือที่พอๆกันนะครับผมสู้ได้นะครับเพราะว่าสามารถทิ้งพลังงานพืชแล้วก็ทำ30 damage ใส่เจ้าคิววาครับผม แล้วมันจะมีพวกจำพวกเจ้าเดเลนฟูดินครับผมย้ายเม็ดไปย้ายเม็ดมาทำให้อาจจะสามารถอยู่ดีๆน็อกได้ทีละ2ไพ่หรือ3ไพ่ได้เลยทีเดียวนะครับผมแต่ช่องนี้คือยังตั้งไม่ได้ ก็ลุ้นกันต่อไปครับผม กับฝั่งของตี้ที่ค่อนข้าง สำหรับผมก็เรียกว่าเป็นมือที่ดีนะ โอ้ เชือกหลบหนีครับผมเอาเจ้านิปะขึ้นมาครับอันนี้ก็งานยากเลยครับผม ตอนนี้คือเจ้านิปะก็อาจจะแบบ โอ้ ที่จริงเป็นตัวที่สามารถ ช่วยเราได้ในบางกรณีครับผมถ้าโตขึ้นมาเป็นเจ้าบิดาลุได้ก็อย่างน้อยก็มีใบจั่วเพิ่มขึ้นมาอีกทางเลือกหนึ่งครับผม อันนี้ก็ไปยาวๆแล้วครับ สามบวกสองทีใช้โปเกเกีย 3.0 ครับผม เปิด7หยิบ support ขึ้นมือได้เป็นเจ้าอาโคม่าครับผมโอ้โหไปเรื่อยเลย ไปไกลแล้วไปไกลแล้วครับช็อตนี้ พี่กิฟก็นั่งมองไปครับผมแล้วคิดว่าโอ้โห ที่จริงมาเข้าแข่งขันแบบ ไม่ได้หวังอะไรนะครับผมมาอยากมาเล่นครับผมสักรอบ2รอบ3รอบนะครับผมแล้วก็กลับไป ชงน้ำให้ลูกค้าประจำร้านค่ะประจำร้านได้ดื่มกันนะครับผมแต่วันนี้โอ้โหไม่รู้ top form จากไหนครับผม มาถึงยันรอบชิงเลยครับผม โหแล้วว่าระหว่างทางนี่คือไม่ได้เจอ deck ที่ง่ายๆเลยนะครับเจอแบบมังกรตึกดิวเดนดอลอะไรพวกนี้ครับผมผ่านมาได้หมดเลยโหไม่ธรรมดาครับคนนี้คือตั้งแต่เริ่มเล่นนะครับผมเพิ่งเริ่มเล่นเมื่อช่วงเจ้า ทิปเปิลบีดบอกทิปเปิลบีดแล้วก็เข้ามากับน้องเนี่ยฮะของเราเลยแล้วก็เล่นมาตลอดนะครับผมก็ค่อนข้าง แข็งแกร่งแล้วก็ไปพอสมควรเลยนะครับผม แต่ตอนนี้คือคู่เข้าแข่งขันดีกรีตัวแทนประเทศนะครับจะอาจจะยากสักนิดนึง แต่ว่า ถ้าไม่บิกเมื่อกี้บอกสู้ตายครับสู้ตายค่ะได้หมดเลยจริงๆนะครับผม โอโคมาลอสเป็นเจ็ตเนจี้ครับผมกับอีกใบหนึ่งผมไม่มั่นใจเป็นอะไร มองไม่ทัน โอเคครับผมก็ตอนนี้ลอสไป4 2 2 2 2 2ไม่น่าจะมี6ใบได้แล้วครับผม ใช้ความสามารถทุกอย่างครบหมดแล้ว กำลังดู Energy อยู่ อาจจะเทือนี้อาจจะต้องเสียบ Energy เพื่อที่จะเอาอู้ขึ้นไปน็อกเจ้านิปะครับ น่าจะเป็นเพจที่ work ที่สุด แล้วก็ตีนะครับผมด้วยการแกล้งพ่นไม่รู้ไม่ชี้ครับผม110 damage หากมี Lost Zone อยู่4ใบขึ้นไปจะไม่ต้องใช้พลังงานในการโจมตีเลยครับผม เข้า turn พี่กิฟอีกทีนึง น่าจะโจทย์ได้เป็นอาโคม่ามาครับผม จะช่วยชีวิตพี่กิฟได้หรือเปล่า หยิบเกินมาใบหนึ่งนะเปิด5หยิบขึ้นมือ3ใบ Lost 2ใบมีอะไรมั่ง หยิบมาแล้วนิ่งเลย น่าจะ ตัดสินใจได้ Lost เป็นมานาฟี่กับ เจ้าพลังงานพืชครับผมเพราะว่าตอนนี้อาจจะไม่มีเบนแล้วหรือเปล่า เป็นอะไรครับผมใบที่หยิบขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่ามีเจ้า Hyper Ball ด้วยนะ แต่ว่า ใช่ไหมผมก็ไม่ชัวร์ครับผมมุมนี้ดูการ์ดบนมือไม่ค่อยเห็นเลยนะครับเนี่ย ฝั่งซันตี้ก็คือ ตาหน้าก็น่าจะ มีทุกอย่างพร้อมที่จะเล่นทุกอย่างแล้วครับนี่ครับ Hyper Ball ครับผมมีคำสั่งบอสด้วยคำสั่งบอสนะให้ของขวา แต่ตอนนี้คำสั่งบอสไม่จำเป็นครับผมอาจจะต้องทิ้งไปก่อน ว่าพี่กิฟจะเลือกทิ้งเป็นอะไร ทิ้งเป็นพลังงานพืช2ใบเลยครับโอ้ ติดไป1ครับแต่ตอนแรกเห็น double turbo ด้วยแปลว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับพลังงาน เลือกเป็นอะไรครับอาจจะเป็นอาเซอุสหรือเปล่าเพราะว่าเอามาแก้บิกตาหน้าได้หรือ จะเป็นเจ้าเหนียวฮะเผื่อแบบมีลูกอมอยู่บนมืออยู่แล้วก็ได้โวไปเลยอะไรอย่างนี้หนีแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายทำ Lost 10ได้ใน turn หน้าซึ่ง ถ้ามีอาโคม่าอีกใบผมคิดว่าทำได้นะ ถ้าทำ10ได้ก็อาจจะโดนเลเคียมตายไปเลยก็ได้ search Hyper Ball มาเป็นเจ้าอาเซอุสวีครับผมก็ตาม step ครับผมเพราะว่าถ้าตาหน้าโวได้ก็อาจจะสร้างบอร์ดได้เพิ่มนะครับผม เอามาแก้บิกนะ ครับผมแต่ว่าตานี้อาจจะต้องสังเวยเจ้า แมวน้อยด้านหน้า ให้เจ้าอูตีไปอีกทีหนึ่ง เหรอครับผม ต้องตั้งให้ได้อีกตัวนะคิดว่าต้องตั้งให้ได้อีกตัวถ้าทำไม่ได้นี่ เกมก็ยังตามอยู่ครับเพราะว่าถึงอาเซอุสจะโต แล้วก็ หยิบลูกอมหรือหยิบอะไรมาได้ก็ตามแต่ครับแต่ว่าจะขึ้นเป็นตัวใหญ่ไม่ได้ซึ่งยากมากนะเพราะตาหน้าคือ ยังไงก็มี10 ลอส ตีครับผมด้วย Trinity Charge ครับผม เอาพลังงานมาติดครับให้โปเกมอน V แล้วก็ติดได้แค่เจ้าตัวเองนี่แหละครับผมตาหน้าถ้าอะไรก็ตาอะไรอะไรก็มาโวมาก็จะ Trinity Nova ได้ครับผมแต่ถ้าอยากได้ไพ่ก็จะใช้ Power 8 ก็ได้ ท่าโจมตีประจำตัวของเจ้าอาเซอุส V ครับผม แต่ว่าตาหน้าลอส7แล้ว อาจจะโดน ทางฝั่งคุณตี้ ใช้กิราติน่าโจมตีได้เหมือนกันครับผม เพราะว่าบางคนเล่นลอสก็อาจจะใส่เนชิกินะ แบบใช้เนชิกินะครับผมสลับตัวโปเกมอนพื้นฐานกับโปเกมอนในกองทิ้งครับผม ถ้าสลับเจ้าฮิววาเป็นเจ้ากิราติน่า V ก็อาจจะโวกิราติน่า V Max มาโจมตีได้เลยแต่ตอนนี้คิดว่าไม่น่าใช่นะไม่น่ามีมือไม่เห็นนะ ตอนนี้อาจจะน็อกเจ้า อาร์เซอุส V ไม่ได้ครับผมรถเข็นสับเปลี่ยนครับผม นำคิววาขึ้นไปครับผมเปิดมาเมื่อกี้มีเห็นมิลาเกตกับกิราติน่า V ครับผม กิราติน่า V นี่ออกนอกเกมไปใบหนึ่งแล้วอาจจะยังต้องเก็บขึ้นมือแล้วครับมิลาเกตนี่เต็มไปหมดเลย รถเข็นสับเปลี่ยนอีกทีครับผมมาพร้อมกับคัดสรรบุพา โอ้โห อาโคม่ากับทางหิมะครับ ช็อตนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องอาโคม่าแล้วหรือเปล่าเพราะว่าลอสก็ค่อยๆเล่นได้เพราะอีกฝ่ายก็ยังเติบโตอะไรไม่ได้เลือกที่จะใช้เป็นเจ้าทางหิมะมาปิด เพื่อไม่ให้เจ้า อาเซอุสครับผมโตเป็น V-Star และกดท่า V-Star ได้นะครับผม โอ้โหตอนนี้คุณตี้ก็เล่นอย่างเป๊ะเลยนะครับผมเล่นเป๊ะมากๆตอนนี้ก็ใช้ คันเบ็ดชั้นยอดครับผมน่าจะเก็บ Energy กลับไปเพื่อที่จะ set up ตัวเจ้าตัวพลังงานครับให้พร้อมที่จะโจมตีใน turn หน้าเลยเพราะว่าอาจจะโดนรีมือได้ ใช้เป็นเจ้ามิลาดเกตครับผมตอนนี้ลอสมี8ใบละ หยิบขึ้นมาก่อนครับผมมาดูว่าตอนนี้ใน deck เหลือ Energy เท่าไหร่ครับจะได้คำนวณถูกต้อง เอา2ใบติดให้กับเจ้า กิราติน่าเลยครับผม ใช้อีกใบหรือเปล่า เช็ค deck เป๊ะมากครับ deck ทองอลามสวยมากเลยครับเนี่ย deck เหลือน้อยแล้วจะใช้อีกใบเลยหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าสับการ์ดแบบนี้ผมอาจว่าอาจจะเก็บไว้ใช้ turn หน้าก็หรือเปล่า ใช้อีกใบเลยครับผมโอเค อาจจะต้องติดอีก2ใบ อาจจะติดหน้า1หลัง1ครับผมเพื่อที่จะ ให้เจ้าคิววามี energy ในการหนีครับผม ตอนนี้อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาอุอุขึ้นไปโจมตีแล้วครับเพราะว่าไงตาหน้าเจ้ากิราติน่าเราก็โจมตีตายอยู่ดีนะครับผม แต่ถ้าหากมีบอสหรือมีเชือกก็ช็อตนี้ก็เจ๋งเป้งเลยเหมือนกัน ดูครับว่าช็อตนี้ทางฝั่ง คุณตี้จะทำยังไงนะครับผมติดแล้วครับผม3ใบให้กับเจ้ากิราติน่า จากนั้น ยังไม่ใช้ support หรือเปล่าตอนนี้ ถ้ายังไม่ใช้ support ก็มีบอสได้นะครับเนี่ยถอยออกมา เอาอุขึ้นไปตีก่อน อ๋อมีบอสนี่ครับผมคำสั่งบอสคราวนี้คือปิดทางเลยจริงๆนะ แล้วก็ทางหิมะหรือเปล่า ปิดพลังงานปกติไหมครับเผื่อที่จะ ติดพลังงานปกติดีไหม ติดพลังงานปกติครับเพราะว่าถ้าตาหน้าเจ้าอาร์เซอุสขึ้นมาโจมตีอุก็จะได้อัด จะได้เอาคิวาขึ้นไปทับสามภูผาแล้วก็ถอยหนีได้ครับผม ติดทางหิมะครับผมคราวนี้คือโห จากคุณกิฟที่จะต้องโว V Star เพื่อ search ใช้ พลัง Star แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องมาหาของเพื่อทำลาย stadium ด้วยครับผมเปิดมาที่ การทดลองของอาคุมาครับ5ใบนี้ช่วยเราได้หรือเปล่า ช่วยเราได้ไหมมาลุ้นกันครับผมตอนนี้ ฝั่งทางลอสนี่คือเตรียมตัวไว้หมดแล้วครับผม ตอนนี้มาเช็คดูอีกทีเลยครับว่า ฝั่ง พี่กิฟของเรานะครับผมพี่กิฟแห่งดิงนาวของเรา จะแก้เกมนี้ได้ยังไงนะครับผม ถ้าถามว่าตามทันไหมก็ยังมีโอกาสที่จะตามทันอยู่นะครับตอนนี้ แต่ว่ายากมากจริงๆนะ เพราะว่าโตยากครับต้องใช้เวลาอีกเยอะเลย และถ้าหาก turn นี้เจ้าอาร์เซอุสเรากด V-Star ไม่ได้ ก็โห ยากครับ กดไม่ได้นี่คือยากจัดเลยครับเพราะว่าจะมีโอกาสได้จดไม่มีโอกาสให้กดละเพราะว่าเจ้ากิราติน่าจะขึ้นไปโจมตีได้เลย Next one ครับผม เลือกเป็นอะไรกันนะ ยังจะเป็นเจ้าเหนียวฮะอยู่หรือเปล่า ยังจะเป็นเจ้าแมวน้อยของเราอยู่หรือเปล่าหรือจะเป็นอาร์เซอุสอีกตัวครับ เพราะถ้าเป็นอาร์เซอุสอีกตัวอาจจะใช้อาร์เซอุสด้านหน้าใช้ Trinity Charge ชาร์จพลังงานรอให้เจ้าอาร์เซอุสตัวตีจากด้านหลังได้แต่ว่าจะช้ามากนะ ยังไม่ได้สักไพ่ครับผมเพราะตาหน้าคุณตี้ก็จะเก็บอีก2ไพ่จะเหลือ2ไพ่ละ ซึ่งน่าจะตามทันลำบากมากแล้วครับจังหวะนี้ เป็นช็อตที่ยากจริงๆ ครับเอาใจช่วยกันครับเอามาใจช่วยเอาใจช่วยโอเคครับสำหรับใครนะครับผมที่ อยาก มาร่วมกิจกรรมแบบนี้นะครับผมเดือนนี้ทั้งเดือนแจก promo ปิกาจูด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ครอบครองหรือมีไว้สะสมนะครับผมสามารถมาร่วมสนุกกับทางเราได้ทุกวันเสาร์เลยนะครับผมงานยิมแบบนี้นะครับผมแจกปิกาจูกันรัวๆครับผมอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ เพราะเป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนครับผม เริ่มมาเป็นเจ้าอาร์ซิอุสและติด double turbo ครับผม คงไม่เล่นแมวแล้ว สู้เผื่อไว้ก่อนแล้วก็โจมตีเลยครับด้วยท่า Power Edge ครับผม110 damage ที่จริงมัน130นะแต่ว่ามี double turbo ลบไป20ครับผมจะเหลือ110ก็น็อกเจ้าอูอูไป นี่ก็ตีไข่แตกแล้วครับพี่กิฟ โหทำให้ โจมตีใส่ ผู้เล่นระดับโลกผู้เล่นระดับตัวแทนประเทศ มีรอยขีดข่วนได้ถือว่าแข็งแกร่งแล้วครับ โอเคครับเปิดมาด้วยโปเกเกีย 3.0 ครับผมช็อตนี้คือ มีอะไรบ้างนะของรีมือหรือที่อยากได้จริงๆก็ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษนะครับผมซูซูจิละออมไม่ใช่ครับผมเป็นอาโกมา พยายามรีด deck ให้เหลือน้อยที่สุดก่อนนะเพราะว่าช็อตนี้คือ ถ้าหากโดนรีมือไปก็คือช็อตนี้คือถ้าหากเอา เจ้ากิราติน่าไปโจมตีครับน็อกก็จะเหลือ2ไพ่ซึ่งอาจจะโดนซูซูจิได้ครับผมหรือไม่ก็โดนเจ้า นันจโมครับผมหรือมือ2ใบเพราะงั้นพยายามจะรีด deck ให้เหลือแต่ของที่สามารถทำให้เรากลับมาได้นะครับผม มือตอนนี้ก็มีของที่ไม่จำเป็นอยู่เยอะพอสมควรครับอาโคม่าครับผม เปิด5ครับผมหยิบ3อีก2ใบไป Lost ครับผม เลือก Lost เป็นอะไรดี มีอาโคม่าเลือกร้องทาหิมะกับ อาโคม่าหรือเปล่าครับเมื่อกี้ มันสวยเหลือเกินแยกไม่ออก แล้วก็ถอดหนีเลยครับผม เอาเจ้า ลาติน่าขึ้นไป แล้วก็วิวัฒนาการครับผม ชอแชะไปเลยลงตัววีก่อนแล้วก็วิวัฒนาการครับ ไปคันเบ็ดก่อนเลยไหม คันเบ็ดแล้วก็มิลาดเกตทิ้งไว้ก่อนเลยดีไหม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับผมคันเบ็ดไปแล้วครับผมเอจี้ ก็ใช้มิลาดเกตเลยไหมมิลาดเกตเลยจริงๆด้วยครับผม คิดมาอาจจะเป็นพืชกับจิตจิตไม่มีแล้วหรือเปล่าน้ำติดไว้ข้างบนแล้วก็ พืชติดไว้ข้างหน้า ติด เกินไว้เพราะว่ายังไงก็ต้องไอ้นี่อยู่ดีนะครับผมถ้าใช้ท่า Lost Impact ยังไงต้อง Lost พลังงาน 1-2 ใบอยู่ดี ใบนี้ก็อาจจะติดมาเพื่อที่จะเอาไว้ Lost ครับผม Lost ธาตุน้ำ ติดจากมืออีกใบมีคิววาครับผม ติดจากมืออีกใบให้กับอาเซอุสด้านล่างครับไม่ใช่อาเซอุสครับ กิราติน่าด้านล่างตอนนี้ก็คืออาจจะ Lost เป็น พลังงานน้ำกับพลังจิตแบบนี้ครับผม ต่ำ280 damage 100 Lost Impact ครับผม ตอนนี้ก็คือ ถ้าหากพี่กิฟเอาตัวที่มีไพ่รางวัล2ไพ่ขึ้นมาอยู่ด้านหน้าก็คือน่าจะจบเลยเพราะว่า ทางฝั่งของตี้ยังไม่ได้ใช้ท่า Star ครับผม Star Requiem Star Requiem นะครับผมทำให้โปเกมอนของอีกฝ่ายที่อยู่ในตำแหน่งต่อสู้หมดสภาพทันทีเลยไม่ว่าจะเลือดร้อยล้านอะไรขนาดไหนก็หมดน็อกแน่นอนครับผม แต่ว่าการจะใช้ท่านี้ต้องมีล้อถึง10ใบซึ่งเกินแล้วแหละไม่ต้องนับแหละ โอเคครับพี่กิฟก็ เหมือนเพิ่งได้เริ่มอะครับผมเหมือนเพิ่งได้เริ่มเล่นเพราะว่าอาเซอุสโตแล้วเนียวฮะเพิ่งมา อันนี้ก็คือเป็นภาพที่ควรจะเกิดขึ้นณ turn แรกๆแล้วนะ มาตอนเหลือ2ไพ่แล้วนี่ไม่น่าทันแล้วครับ ตอนนี้ก็เล่นให้เต็มที่ครับผมทำ damage สู้ๆอย่ายอมแพ้ครับผมพี่กิฟเชียร์เสมอครับผม แต่ว่าน้ำอร่อยจริงๆนะครับผม เอา deck เนียวฮะนะครับผมที่ไม่ใช่ deck ที่อยู่ใน meta ผ่านมาได้ถึงขนาดนี้นะครับผมเป็นสุดยอดมากครับผมเล่นกันโหดเป๊ะทุกช็อตจริงๆนะครับผม 4-0 เลยนะครับผม ตอน Swiss round ครับแพ้1นะถ้าจำไม่ผิดแพ้1ก็คือแพ้คุณตี้จากในรอบ Swiss round มาทีหนึ่งแล้วก็มา แก้มือกันอีกทีหนึ่งในรอบชิงโอ้โห คือนอกจากคุณตี้ไม่แพ้ใครแล้วครับวันนี้ โอเคครับผมใช้พลัง Star search การ์ดที่ชอบ2ใบครับผม ใบผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรครับนี่แอบมากเลยเนี่ย search คือแอบไม่ให้กล้องเห็นด้วยนะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร อยากรู้จริงๆเลย เอาละครับชุบเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นเจ้าเนี้ยให้ใบกับสลับครับผมต้องสลับเพราะว่าไม่งั้นตานี้เรา แพ้ชัวร์ครับผมก็ต้อง เต็มที่ จั่วครับผมแต่ว่าคุณตี้น่าจะมีบอสอยู่แล้วก็ใช้คำสั่งบอสครับผมเรียกเจ้าอาร์ซิอุสมาแล้วก็เรคเวียมจบไปเลยครับ ก็สำหรับ แชมป์ประจำยิมวันที่19ของเราครับก็เป็นคุณตี้นะครับผมตัวแทนประเทศไทยของเรานั่นเองเล่นเข้มเล่นเป๊ะทุกช็อตจริงๆนะครับผม แต่ว่าพี่กิฟต์นะครับผมมาถึงขนาดนี้ได้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมจากคนที่เริ่มเล่นเพราะชอบโปเกมอนน่ารักน่ารักเฉยๆมาถึงรอบชิงได้ เดือดๆเลยครับผมเป๊ะๆเลยครับจากเด็กเจ้าเหนียวหานะครับเด็กที่ไม่ได้อยู่ใน meta อะไร โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะผมพูดไปแล้วรอบหนึ่งพูดอีกทีครับมา วันเสาร์หน้าครับผมแจกปิกาจูอีก1ใบครับผมสำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับผมมาครับผมเริ่มแข่งตอนบ่าย 2นะมาสักประมาณเที่ยงบ่ายๆครับผมมาเที่ยงดีกว่า คนจะได้ยังไม่เต็มนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมกับพี่ผมกับใครล่ะมีผมคนเดียวลืมเผลอ มาพี่เอสก็จะลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกับทางเรานะครับ วันนี้พี่เอสลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ